อ่าก็ผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Conan Exiles ครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่ลงขายอยู่ใน Steam นะ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นไปแล้วละ part หนึ่งแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการเข้าไปเล่นเพื่อที่จะทดสอบระบบมากกว่านะ จะดูด้วยแหละว่าคอมพิวเตอร์ผมเล่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะได้คืนตังค์กันไป โอเค ตกลงก็พอเล่นได้นะ แต่ว่าต้องปรับแบบ medium medium หน่อย โอเค ก็เข้ามาตอนแรกนะครับผมก็ อ่า นี่รู้สึกจะเป็นการ random นะครับผม random ทั้งสีผิวแล้วก็ทรงผมทั้งหน้าตา ส่วนนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นเป็นชนเผ่าหรือเปล่านะ ก็สังเกตนะฮะ ถ้าดูตรงนี้นะ ชนเผ่าแต่ละเผ่าก็จะมีเทพเจ้าเป็นของตัวเองนะ ผมขอเลือก อ่า อันไหนดีวะ เอาอันนี้แล้วกันนะ อ่า เป็นรูปนกอินทรีผมว่าน่าจะเท่ดี กด next
Gods are watching.
ไป
Death is coming.
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโ ทนเสียงของตัวละคร
The gods are watching.
นะ
Cut me down, please.
เอาอันสองแล้วกัน กด next ไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของสีผิวนะผมว่านะ โอเค อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกผิวขาว ผิวเหลือง แล้วนี่ก็ผิวดำ ผมขอเป็นผิวเหลืองแล้วกันนะ ขอแบบผิวคล้ำๆหน่อยจะได้ดูเหมือนคนเถื่อนหน่อย เอ๊ะหรือว่าดำดี เอาเอานี่ดีกว่า เอาคล้ำๆนิดนึงนะ นี่ก็คล้ำไป โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ นี่หน้าตานะครับผม โอ้โห ดูแต่ละคนนะครับผม หน้าตา <laughs> ดูไม่ได้เลย ทำไมมันมีรอยตีนการอยเหี่ยวย่นเยอะเหลือเกิน เออ สงสัยจะตากแดดมากไปหน่อยนะผมว่านะครับ เกมนี้ เอา อืม เอาให้มันดูแบบดุดันนิดนึงนะ เออ อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน อ่า ต่อไปก็เป็นทรงผม อ่า ทรงนี้ก็สวยดีนะผมว่านะ ดูเซอร์เซอร์ดี ผมชอบผมสีน้ำตาลนะ อืม เดี๋ยวขอดูทรงอื่นกัน อันนี้ก็ดู อ่า อันนี้ไปครับผมเกาหลีเกิน เอฟ โฟร์ เฮ้ย นี่มันฮีแมนนี่หว่า <laughs> เออ เหมือน เหมือนฮีแมนเลย โอเค อันนี้ก็ดูโมฮอคไปนะครับผม แหม นี่ก็ เอา อืม อันนี้ก็ทรงแบบ ทรงเหมือนอาแปะแถวบ้าน เอานี้แล้วกันผม ผมว่านะ ผมยาว ผมสีน้ำตาล โอเค คิ้ว ขอคิ้วแบบดูๆหน่อย แล้วก็คิ้วดำนะครับผม อืม เอาอันไหนดีวะ เอ๊ะ อันนี้ก็สวยนะ โอเค next ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ cosmetic แต่งหน้าไม่แต่ง ปรับคลาง อ่า เอาแบบหน้าเรียวๆหน่อยแล้วกันนะ next อันนี้อะไรวะ อืม โอเค ไม่รู้อะไร จมูก อ่า เอาจมูก โด่งๆ คมๆหน่อย เอ้ย อันนี้ดั้งแมป <laughs> ดั้งแมป อันนี้เป็น อ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ next เมาส์ ขอปากเล็กๆได้ไหม โอ้ นี่เล็กสุดแล้วเหรอ โอ้ ปากแม่งบานว่ะ โอเค next ไปต่อครับผม ดวงตา อ่า ดวงตา ดวงตา เอายังไงดี เอาดุๆหน่อยไหม อ่า อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย อันนี้มันเหมือนออทิสติกเกินไป อ่า เดี๋ยวกัน เอ่อ ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นขนาดของร่างกายนะ ผมขอปานกลาง ไม่ใหญ่ อ่า นี่สำคัญมากนะครับผม นี่ เกมนี้มันจะมีโหมดแบบ อ่า นูดด้วยนะครับผม ถ้าเราเปิดโหมด โหมดนูดเมื่อไหร่ก็มันจะโป๊นะ ส่วนนี้จะเป็นขนาดของหน้าอกนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็หน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่นะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นกระปูนะฮะ <laughs> ก็คือถ้าหากว่าเราเปิดโหมดนูดเมื่อไหร่นะครับผม ไอ้ตรงนี้ผ้าเตี่ยวมันจะไม่มีนะ โอเค มันก็จะเห็น อ่า กระปูแบบเต็มๆเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อก่อน เป็นกัน ไป ลุยกันเลย โอเค ก็ตอนนี้เข้ามาในตัวเกมนะครับผมก็ อ่า ไหนดูซิ ก่อนอื่นก็ต้องเก็บนี่เลย ไฟเบอร์ก่อนเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมเข้ามาเล่นแล้วนะ part หนึ่ง อ่า เพื่อมาศึกษาระบบของเกมนะครับผม อ่า จะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นเขาด่าไอ้กากไอ้ควายอีกนะ <laughs> ต้องทำใจนะครับผม เวลาทำช่องอย่างเงี้ย บางทีเราไม่สามารถที่จะไป entertain อ่า คนเป็นพันได้นะ เออ ต่างคนก็ต่างความคิดนะครับผม แต่ว่า เออ ช่องผมวิพากษ์วิจารณ์ได้แนะนำได้นะครับผม แต่ว่าถ้ามาเกรียนนี่ผมบล็อกทันทีเลยนะ <laughs> โอเค ไป ก็เมื่อกี้เราเก็บถุงเก็บน้ำมาใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อ่า นี่นะ รู้สึกว่าจะมีน้ำอยู่นิดนึงนะเนี่ย มันจะมีขีดขาวๆอยู่ โอเค นี่คือจำนวนของน้ำที่อยู่ในถุงนะ แล้วก็มีตัวแมลง แมลงนี่เราสามารถที่จะกินได้นะครับผม ทุกครั้งที่เราเก็บไฟเบอร์เนี่ย มันก็จะได้แมลงมานะ อ่า เนี่ย เก็บไป นี่ผมก็ปรับภาพให้เป็น medium medium หน่อยนะ โอ้ ไม่งั้นกระตุกเกมนี้เล่นไม่ได้ครับผม แต่ว่าเครื่องไม่ได้แต่ใจรักนะครับผม <laughs> โอเค มา อ่า ก่อนอื่นก็ต้องฟาร์มกันแบบรัวๆ นี่ ได้ตัวแมลงด้วย แล้วก็ได้ไฟเบอร์ด้วยนะครับผม ผมว่าปรับภาพ medium อ่า ภาพขนาดนี้มันก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็เล่นได้นะครับผม กราฟิกอะไรมันก็ยังดูสวยงามอยู่ ถ้าคนไม่ซีเรียสนะ อ่า นี่เก็บหิน โอเค ปั๊บ อ่า โอเค ปึ๊บ โอ้โอ้ อ่า โอเค ฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับผม เออ เกมนี้มันจะมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเจอหรือเปล่านะ ก็เวลาผมเปิดช่องเก็บของใช่ไหม อ่า เอ่อ คือเราเล่นไปสักพักอะ เวลาเราเปิดช่องเก็บของอะ พอช่วงจังหวะที่เราปิดช่องเก็บของเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะกด อา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอ้ช่องด้านล่างได้เลยนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าคีย์บอร์ดผมเสียอะ แล้วตอนนั้นผมกำลังหิวข้าวพอดีอะ ดัน มันกดไม่ติดนะครับผม มันต้องแก้โดยแบบต้องออกจากเกมใหม่แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผม โอ้ บางทีผมก็หงุดหงิดเลยตอนนั้นอะ ทำให้ตัวเราตายอะฮะ เราไม่สามารถที่จะใช้ของได้ไง คือไม่สามารถที่จะกินข้าวได้ว่างั้นเถอะ คือผมเอาเนื้อใช่ไหมวางไว้ที่ช่องสามอะ เรากดเลขสามใช่ไหมเพื่อจะกิน ไม่กดไม่ติดอะ เออ อ่า รู้สึกว่าเราจะคราฟ อ่า ที่ขุดหินได้แล้วนะ อ่า อ่า นี่ตรงนี้นะครับผม เรา เราเอา point ด้านล่างนี้นะครับผม นี่มาอัพตรงนี้นะ นี่ อ่า ผมขออัพ sense เนี่ยเยอะๆนะครับผม มันจะได้แบบ ฟันแรงๆหน่อยนะ อ่า แล้วก็มันจะมี point อ่า นี่ครับผม สาม point เรามาปลดล็อกพวกนี้นะ ผมขอปลดล็อก อ่า ความสามารถในการ craft แล้วกันนี่ เราจะได้ craft ขวานหินแล้วก็ที่นอนได้ แล้วก็ปลดล็อกกองไฟ เหลืออยู่อีกแต้มหนึ่งนะครับผม จะปลดล็อกอะไรดี อืม ผมพยายามดูนะ อันนี้ใช้สองแต้ม อันนี้ฮะ อันนี้หนึ่งแต้ม เอ้ย อาวุธกับโล่ เอ้ยนี่ ความสามารถในการสร้างบ้าน นี่โอเค เอาอันนี้ดีกว่า ปลดล็อกแล้วฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราฟาร์มของกันต่อ นี่ครับ <laughs> วิ่งเก็บหินก่อนนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอ้ ต้องการไม้ห้า เดี๋ยวผมวิ่งเก็บไม้ก่อน ผมจะคราฟอาขวานหินกันนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปตรงกลาง โอเอซิส นะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องทำอุปกรณ์ให้พร้อมนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเจออ่าพวกสัตว์ประหลาดนะฮะ พวก monster หน้าตาแปลกๆนะ อ่า นี่เศษไม้ เก็บกันแบบรัวๆ ผมว่าเศษไม้ในเกมนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหายากมากนะ ไหนดูซิ อ่า เราสามารถที่จะคราฟขวานหินได้แล้วนะ เอาไว้ตัดต้นไม้ นี่รอไปก่อน ที่นอน ที่นอนนี่ใช้เชือก เดี๋ยวก่อนนะ ที่นอนใช้เชือกสามเหรอ แล้วแคมป์ไฟ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะครับเชือกมาก่อนสามอันนะ แคมป์ไฟขาดไม้อีกห้าสิบครับผม แล้วก็หินอีกสามสิบ โอ้โห แม่งใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป โอเค ฟาร์มกันไปเรื่อยๆฮะ เกมนี้นะครับผม อ่า เกิดมาตอนแรกนะผมว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้อง craft แคมป์ไฟก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่า สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอคือความหิวนะฮะ แล้วก็ความกระหายน้ำ อืม ไอ้น้ำนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะ เราวิ่งลงน้ำปุ๊บแล้วก็กินน้ำในไอ้นั่นฮะ ในโอเอซิสนะฮะ ก็ได้แล้วนะ แต่แคมป์ไฟเนี่ยสิ โอ้โห แม่งใช้ไม้โคตรเยอะฮะเนี่ย ต้องเดินเก็บไม้เนี่ยตามทางเนี่ย โอ้ อ่า โอเค ฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ โห วิ่ง วิ่งกันมาไกลเหลือเกิน โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงโอเอซิสแล้วนะ อีกนิดเดียว อ่า นี่ เลยเนินทรายนี่ก็ถึงแล้วฮะ นี่ครับผม เริ่มจะเห็นต้นไม้ใบหญ้าแล้วนะ อ่า โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุก ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนเลยฮะ นี่ ปึ๊บ โอ้ นี่ตัดไม้ก็แบบรัวๆนะ ตัดตัดตัด ตัดไม้นี่มันก็จะได้ อ่า ได้ทั้งไม้แล้วก็ได้ทั้งกิ่งไม้นะครับผม อ่า โอ้ ตรงนี้มีหินเยอะมากครับผม เราสามารถที่จะมาขุดหินแถวนี้ได้ด้วยนะ อึ๊บ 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 อันนี้มันต้นอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนต้น ต้นปาล์มหรือเปล่าวะ โอ้ มีความแหลก มีความแหลก โอเค เก็บหินก่อน อ่า ตัดกันแบบรัวๆ โอเค ปึ๊บ อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ่า รู้สึกว่าข้างหน้านี่จะมี ไอ้หน้าแปลกอยู่นะไอ้ตัวประหลาด เดี๋ยวมันวิ่งเข้าหาเราแน่ ไอ้นั่นน่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ว่าแล้วเชียว สายตามันดีมากนะไอ้ตัวเนี้ย เอาสิ เอาสิ นี่นะ ตายซะ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ ฆ่ามันเสร็จก็เอาเนื้อมันมากินนะฮะ นี่ได้เนื้อด้วย ได้ทั้งเนื้อทั้งหนังนะฮะ ไม่รู้ว่ากินเข้าไปได้ไงนะฮะ เนื้อไอ้ตัวหน้าแปลกเนี่ย <laughs> ผมเรียกไอ้หน้าแปลกนะ อ่าเดี๋ยวกันนะ อ่า ตรงตรงนี้มีกิ่งไม้เยอะเลย อ่า เจออีกแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่ามัน มันไม่เห็นแล้วว่ะ นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าด้านหลังมันนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีเต่าด้วย มีเต่าด้วยครับผม เดี๋ยวเราตับ จับเต่ากินดีกว่า เฮ้ย มันไม่เห็นแล้วว่ะ ไอ้ จัด ไอ้หน้าแปลก ตายซะ อ่า นี่แน่ เอาเนื้อมากินด้วยครับผม ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งกระดูกนะ นี่นี่ โอเคเฮ้ย เฮ้ย เห็นคนไหมฮะ ไอ้พวกนี้อย่าเข้าไปใกล้นะครับผมมันมันไล่ตีแล้วนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ ไอ สังเกตได้นะครับผมว่าอ่าเป็น เอ ไอ หรือคนนะฮะ เอ ไอ มันกองไฟมันจะใหญ่กว่ากองไฟของคนนะเห็นปะ เห็นกองไฟตรงกลางมันนะฮะ นี่เก็บเตาก่อน <laughs> เฮ้ยไอ้หน้าแปลกมาอีกแล้วตาย อ่าถ้าเป็นคนนะฮะกองไฟมันจะเป็นกองไฟเล็กๆแบบกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะ อ่าอ่าเอาเข้าไป ไอ้ขวานนี่เราสามารถที่จะเอามาเคาะหินได้ด้วยเนี่ย อ่าเดี๋ยวผม เต่าน้อยนี่แน่เต่าน้อยร้อง ร้องเสียงน่ารักเชียว โอเค มาเราพยายามเดินเลี่ยงนะฮะอย่าเดินเข้าใกล้มันนะครับผมไม่งั้นมันวิ่งไล่ทืบแล้วนะฮะ อ่า โอเคผมคิดว่าผมจะตั้งแคมป์ไว้ตรงนี้แหละฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะสร้างบ้านตรงนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีไอ้เข้นะฮะ <laughs> โอเคอ่าวางแคมป์ไฟตรงนี้แหละ ปึ๊บ แล้วก็ เอาไม้ เดี๋ยวแบ่งมาก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็เนื้อวางนะฮะ อันนี้คือเนื้อเต่าเนื้อพวกไอตัวประหลาดที่เรา ไปฆ่ามานะ โอเคตอนนี้เราก็ย่างไปเรื่อยนะครับผม โอเค อ่า ไหนดูสิ โอ้ต้องการหินห้าสิบนะครับผมในการสร้างบ้านนะเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างอ่าบ้านนะครับผมตอนนี้ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากพื้นบ้าน อ่าเดี๋ยวผมวางอันนี้ก่อนวางที่นอนก่อน อ่ากันตายนะฮะเวลาตายจะได้ไม่ต้องไปเกิดใหม่นะครับ โอเคเวลาไปเกิดใหม่นู่นไปเกิดนู้นนะครับผมในทะเลทรายนะ อ่า โอเค ช่วงนี้ก็ฟาร์มหินกันไปเรื่อยๆนะฮะ ปุ๊บ คือหินนะเราเก็บไปเลยฮะเยอะๆ ถ้าเราจะสร้างบ้านนะ มันเป็นอ่าคล้ายๆกับเป็น วัสดุหลักเลยแหละในการสร้างบ้านของเกมนี้นะครับผมก้อนหินเนี่ย ตีไปเลยฮะ อ่า ปั๊บปั๊บ เกมนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเลเวลเราสูงๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปจับไอ้พวก เอ ไอ ที่มันอยู่ตามป่าน่ะมาเป็นทาสเราได้นะฮะ อ่ามาเป็นทาสรับใช้ในเรือนเบี้ยของเรานะ <laughs> เออ อ่ารู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอามาทำเป็น คล้ายๆกับเป็น เป็นทาสได้แล้วก็เป็นทหารได้ด้วยนะผมเห็นฝรั่งมาเล่นนะเออเป็นทหารยามอ่ะเอาไว้เฝ้าตามกำแพงบ้านอะไรเงี้ย เจ๋งเลย สมมติเวลาเราสร้างบ้านใช่ไหมเราสร้างกำแพงใหญ่ๆแล้วก็เอาจับพวก เอ ไอ พวกเนี้ยมาเป็นทหารของเรามายืนตามกำแพงคอยเฝ้าบ้านอยู่แล้วก็ เอาธนูเอาอะไรให้มันอย่างเงี้ยเวลาใครเข้าใกล้บ้านแล้วครับผมมันก็จะไล่ยิงนะ <laughs> คือเราเล่นคนเดียวได้ บางทีเราก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาปล้นบ้านแล้วครับผม เพราะเรามียาม อ่า แล้วก็ปุ๊บ โอ้ย พัง อ่า นี่ พังก็ซ่อมได้นะครับผม เป็นบางเกมนะฮะ ต้องสร้างใหม่นะ แม่ง repair ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าระบบเกมนี้มันคล้ายๆกับเกม ARK นะ ผมว่านะ อ่า ปุ๊บ อ่า ทำกันแบบรัวๆเลย นี่นะ อ่า โอ้ย พังอีกแล้ว ขยันพังจริง อ่า ไม่เป็นไร พังก็ repair ใหม่ครับ อ่า โอเค อ่า ตรงไหนดี อันนี้เราสามารถสร้างชั้นสองได้ด้วยนะ เป็น เป็นบ้านแบบยกพื้นอ่ะ อ่า เห็นปะ ตอนนี้เอา เอาชั้นเดียวไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค นี่แหละครับผม เอาแบบ สี่บล็อกนี่แหละ ทำหลังเล็กๆก่อนนะครับผมใน part นี้นะ เดี๋ยวผมค่อยไปขยายบ้านอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาฟาร์มเยอะเลยแหละ อืม เราจะ craft อะไรดี ประตูบ้านต้องใช้เชือกกับใช้ไม้ห้าสิบนะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เชือกเอามา ไหน craft เชือกกัน ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวต้องไปฟาร์มไม้กันแบบรัวนะ เพื่อเอามาสร้างประตูบ้านนะครับผม ครับ นี่นะ <laughs> ตัดให้ราบต้นไม้แถวนี้ เออ ผมว่าตรงนี้มันดีนะเนี่ย ไม่มีไอ้เข้เลยสักตัวนะ อ่า แล้วรู้สึกว่าทางด้านนู้นมันจะมีไข่เต่าให้เราเก็บตลอดเลยนะ อ่า เราสามารถที่จะเก็บไข่เต่ามากินได้ตลอดเวลาเลย ส่วนไอ้ลูกเต่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันตอนที่เราเก็บไข่เต่าอ่ะ ผมว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ เวลาเราเก็บไข่เต่าอ่ะ มันพวกลูกเต่ามันไม่เกิดมานะ เราอาจจะต้องแบบทิ้งเอาไว้ให้มันแบบฟักตัวก่อนหรือเปล่า เออ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่าตัดให้เรียบ เดี๋ยวเราจะแวะเก็บไข่เต่ากันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัดต้นนี้ก่อนอึ๊บเห็นปะลูกเต่ามันเดินอยู่ ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะเวลาเราเก็บไข่เต่าแล้วลูกเต่ามันไม่เกิดนะฮะ เนี่ย นี่ เอามาเอาเนื้อของเจ้ามาลูกเต่า กินเนื้อเต่านะ เดี๋ยววันหลังผมต้องลองฮะลองไม่เก็บไข่เต่าสักอ่าสักวันสองวันนะดูซิว่าลูกเต่ามันจะเกิดหรือเปล่า แต่ถ้าให้ ให้เลือกนะฮะระหว่างไข่กับลูกเต่าอ่ะผมเอาลูกเต่าดีกว่าวะลูกเต่ามันได้เนื้อไงเรามาย่าง แล้วมันเพิ่มความหิวมากกว่า อ่าเดี๋ยวกันนะโอเครีแพร์ก่อน ตัดไม้ เซ ตัดให้ราบ นี่นะ ไหนเอาวางไว้ตรงไหนดีอ่านี่คือซุ้มประตูปุ๊บ แล้วก็ ยังไงปุ๊บเอาประตูแปะ อ่า เรียบร้อย แต่ยังไม่มีกำแพงบ้านนะครับผม <laughs> อ๋อเราสามารถที่จะกดทำลายได้ด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราทำลายแล้วมันมันจะได้ของคืนหรือเปล่านะ เนี่ย cancel ไม่กล้าว่ะ แป๊บนึงนะ ปุ๊บ อ่ะผมทำลายแล้วนะ มันได้เป็นอ่า เป็นไฟเบอร์คืนไหมแต่มันไม่ได้ที่นอนคืนต้องมา craft ใหม่นะ ไว้ โอเคไม่เป็นไร craft ใหม่ก็ได้แต่ผมจะเอาที่นอนมาวางไว้ในบ้านไงเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวสิ อ่า ต่อไปก็ต้อง อืม ผมจะขยายบ้านให้ใหญ่กว่านี้ดีไหมผมรู้สึกว่าบ้านมันเล็กไปหรือเปล่าวะอ่าอย่าเก็บเนื้อกันนะ นี่เรามีหมูให้กินแบบโอ้โหเพียบเลยนะ ออฟก่อน อ่าปิดกองไฟกันนะครับผม อ่า กำแพง โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงกันนะ แปะ เดี๋ยวกัน เอาตรงไหนตรงไหน ปึ๊บ อ่า อ่า ขาดอีกสองอันครับผม อ่า ไหน โห ต้องไปหาหินอีกอะ อ๋อ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว ได้แล้วครับผม นึกว่าจะไม่พอ นี่รู้สึกว่ามันจะใกล้มืดแล้วนะเนี่ย ผมว่าน่าจะเสร็จทันตอนกลางคืนพอดีฮะ ส่วนบ้านของเรานะ นี่ เรียบร้อย ได้กำแพงแล้วนะ โอ้ย ใกล้มืดแล้วครับผม เดี๋ยวต้องรีบก่อกองไฟกัน อ่า แฟบ ออน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนครับผม โอเค แม่ มา ปิดประตูบ้านก่อน เดี๋ยวคนเข้า ปึ๊บ อ่า โอเคครับผมครับกองไฟแล้วก็หลังคาบ้านนะ รู้สึกว่าเราจะได้แค่สามอันเองว่ะ เราต้องใช้ถึงสี่อันนะ โอเคไม่เป็นไร ทำไปก่อนสามอันครับผม อ่า นี่ ปั๊บ เรามีกองไฟที่อยู่นอกบ้านอันนึงนะฮะ แล้วก็อยู่ในบ้านอันนึง เอาวางไว้ตรงไหนดีวะ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะฮะ <laughs> อยู่คนเดียว โอเค ก็ถือว่าเป็นการสร้างแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ สร้างเล็กๆก่อน นี่ อันนี้ก็ดักไปเถอะผมว่านะ มันเปลือง เปลืองไม้ครับผม เออ เอาไม้มาใช้ข้างในดีกว่า นี่สังเกต อ่า ข้างนอกเห็นไหม เห็นกองไฟไหมฮะ เห็นสว่างสว่างไหม นั่นคือคนนะครับผม <laughs> คือคนนะฮะ เอ้ย บนยอดเขาก็มีว่ะ ใครแม่งไปก่อกองไฟอยู่บนยอดเขาวะ โอเค คือตอนกลางวันอ่ะ เรามองไม่เห็นหรอกว่ามีคนอยู่ที่ไหนบ้างนะ แต่กลางคืนเนี่ยเห็นชัดเลยฮะ มันจะเป็นกองไฟไง ปั๊บ โอเค สร้างก่อนนะครับผม สามอัน โอ้โห มันหลังคาแม่งเตี้ยมากครับผมบ้านเรา อ่า ขาดไม้อีกสามสิบว่ะ มันมืดแล้วอ่ะ ผมไม่อยากออกไปข้างนอกครับ มันมืดจริงๆอ่ะ ดูนะ มืดตึ๊บเลยอ่ะ มองแล้วไม่เห็นเลยฮะ โอเค เข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม ดูดิ แม่งอยู่รอบตัวเราเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรเข้าบ้านกันดีกว่า อ่าก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้ก่อนละกันสำหรับเกม Conan Exiles นะครับผมก็สำหรับอ่าคนที่รอเกมอื่นๆนะ แล้วก็เกม Spawn นะครับผมก็อดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทยอยลงคลิปมาให้เรื่อยๆนะครับผมโอเค คือเล่นเอาไว้แล้วล่ะอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงพอดีคอมมันต้อง ยังไงอ่ะ มันมีเครื่องเดียวไง <laughs> มันต้องค่อยๆทยอยลงทีละคลิปทีละคลิปนะครับโอเคอดใจรอนิดนึงอ่าได้ชมกันแน่โอเคก็ถ้าใครถูกใจชอบใจอะไรในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องด้วยละกันนะครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอเค